วันนี้เราก็ <coughs> จะมาสอนทำสกุชชี่หัวใจนะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำนะ เดี๋ยวเราลองมาบีบกันเลยนะ สโลว์นิดหน่อยนะ โอเค ก็ขอมาทำที่บอจักรยานนะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อุปกรณ์ก็มี1สีทาเล็บนะคะ <coughs> จากนั้นก็จะเป็นสลามหรือกาวนะคะ ช้อนคน กากเพชร กรรไกร ฟองน้ำล้างรถ สีโปสเตอร์ ถ้วยผสม นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดฟองน้ำเป็นรูปหัวใจนะคะ ในกรณีที่ เพื่อนๆเนี่ยมีฟองน้ำเป็นสีชมพู เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สีโปสเตอร์นะคะ เราก็ตัดสีโปสเตอร์ออก ถ้าเกิดเพื่อนๆมีฟองน้ำเป็นสีชมพูนะ แล้วก็ตัดแบบนี้ก่อนเลย พอดี หมาบ้านเราอะนะ แล้วก็ตัดครึ่ง ตัดตามหัวใจที่เราอยากได้นะ แล้วเราก็วาดรูปหัวใจเลยนะ ขอวาดก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็วาดรูปหัวใจเสร็จแล้วนะคะ ฟองน้ำที่เหลืออย่าเพิ่งเอาทิ้งนะคะ ค่ะ มันก็เอาไปใช้ ตัดคำว่า L แล้วก็ O แล้วก็ V แล้วก็ E อะไรแบบนี้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตามรูปหัวใจนี่เลยนะ ค่ะ ตัดมาแล้วก็จะได้เป็นลักษณะเบี้ยวๆบิดๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดเลยนะ ค่ะนี่นะ คือเมื่อกี้ เสียง <laughs> ข้างบ้านเราอ่ะเลี้ยงหมาหมาชื่อบ๊อบบี้อ่างลอล่านะ คือบ๊อบบี้มันตกน้ำนะ ตกน้ำข้างบ้านเรา ตัดได้แล้วนะ เขากำลังไปช่วยนะ เนี่ย นั่นนะ หมาเราไปดูนะ
เรียกเจ้าของมันมา
ค่ะ คือบ๊อบบี้อ่ะไม่ใช่หมาเจ้าของ ไม่ใช่หมาข้างบ้านแล้วนะ คือเป็นหมาของบ้านฝั่งนู้นน่ะ มันไม่ให้ช่วยนะเจ้าบ๊อบบี้อ่ะ มันกลัว คนข้างบ้านเราเอาไปขายแล้วมั้งนะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละ แล้วเราก็จะมาผสมสีกันเลยนะ เราก็จะใส่กากเพชรไปด้วยให้มันวิงวับนะ แล้วก็ เอาสลามที่มันเหนียวๆออกมานะ ที่มันเป็นสีแบบนี้เพราะว่าเราทำไปแล้วนะ เราก็ใช้สลามตัวนี้แหละ ตัวนี้มัน แบบมันเหลวดี เราก็ถอดออกนะ
จับแล้วจับแล้ว มันให้ผู้หญิงจับมันไม่ให้ผู้ชายจับ
<laughs> บ๊อบบี้ให้ผู้หญิงจับไม่ให้ผู้ชายจับนะ นั่นไง ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ต้องไปดูแล้วเนาะ ค่ะ แล้วก็นี้นะ แล้วก็เทลงมาเลยนะ จากนั้นเราก็ใส่สีแดงนะ เป็นสีโปสเตอร์นะ ใส่นิดเดียวนะ เพราะว่าสีแดงผสมสีม่วงได้สีชมพูนะ มันไม่ใช่สีชมพูแล้วล่ะ เป็นสีเนี้ย โอเค ถ้าเกิดแบบนี้มันก็จะได้เป็นสลามนะ เราก็ต้องใส่น้ำให้มันเหลวนะ ถ้ามันเหลวเป็นกาว เราก็ใส่น้ำนิดเดียวนะ ประมาณครึ่งช้อนชานะ จากนั้นเราก็คนนะ สีมันก็จะออกแล้ว เราก็ค่อยๆทำแบบนี้นะ สลามที่ใช้ต้องเป็นสูตรมีกาวนะ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบมีสลามสูตรไม่ใช้กาว แต่ว่ามันเหลวก็เอามาทำได้นะ โอเค เหลวแล้ว แล้วก็ใส่กากเพชรไปด้วย ตามปริมาณที่อยากได้เลยนะ แล้วก็คนเลย จากนั้นเราก็ เอาไป ผสมน้ำอีกครั้งนะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะกลับมาแข็งอีกแล้วอะ คราวนี้ใส่ นิดหน่อยนะ แล้วก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเค ทำมันเหลวช่วงนี้แล้วเราก็เอามาติดสลามเลยนะ เจ้าหมาบ๊อบบี้ที่มัน ตกหลุมน้ำข้างบ้านเราเมื่อกี้มีคนไปช่วยแล้วนะ มันไม่ให้ผู้ชายจับมันให้แต่ผู้หญิงจับ แต่ก็รอดออกมาได้นะ เสร็จแล้วนะ แต่มันก็เหนียวอ่ะ เหลือตรงนี้ นี่นะ แล้วเราก็ปล่อยไว้ให้แห้งสัก 2-3 วันนะ สัก 2 วัน พอวันที่ 2 มันแห้งแล้วเราก็เอาสีทาเล็บเนี่ยมาทามันไปเลยนะ หรือว่าถ้าเกิดใครกลัวกากเพชรวิงวับของเราหายก็เอาสีทาเล็บเทใส่ถ้วยผสมแล้วก็เอาใส่แล้วก็เทกากเพชรใส่จากนั้นก็มาเคลือบเลยนะ ค่ะแล้วขอจบคลิปแค่นี้นะไปแล้ว